สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปซื้อเบเกอรี่กันนะคะ ที่ร้านที่ชื่อว่า Publique จะพาไปดูนะคะว่าเขาขายอะไรบ้างแล้วก็ทางเข้านะคะ จะอยู่ระหว่างโรงแรม ที่ชื่อว่า Liv Monroe นะคะเผื่อคนหาไม่เจอเนาะมันจะเป็น street ที่ชื่อว่า Blender La โอเคพอเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีอีกโรงแรมหนึ่งนะคะที่ทางขวามือ แต่ว่าเราจะไปร้านนู้นกัน ร้านนี้นะคะเป็นร้านเปิดใหม่ พวกเราเห็นจาก Instagram นะคะ มีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนเข้ามาถ่ายกัน ก็ได้ยินมาว่าขนมปังอร่อย pastry อร่อยนะคะเดี๋ยวจะลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ราคาเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ คนเยอะมากเลย ว้าว ชอบมากเลยที่เขามีแบบขนมปังวางไว้ข้างบน เขาขายกาแฟด้วยนะ เจ๋งเนาะ อยากกินละ โอ้อยากให้ดูตรงนู้นด้วย ข้างในเขาทำเป็นแบบให้เห็นสดๆกันเลยค่ะทุกคน มีแบบ decoration มีอะไร ก็คือเชื่อว่าที่ไหนถ้าสมมติว่าเขาทำเอง ทำให้ดูสดๆแปลว่าอร่อยแน่ๆ เพราะเขาไม่ได้รับมาขายเนาะ มันจะแบบ day by day เลย Sorry คน ก็คือมีอะไรบ้างพี่เบน อันที่หมิวเลือกเป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
บุโกกิ
แล้วก็อันเนี้ยเป็นมัทฉะ
ชา
ครัวซอง
ครัสครัวซอง
ข้างใน น่ากินมากเลยทุกคน ทั้งหมดนี้ก็เป็นอาหารเช้าวันนี้นะคะ นี่นะคะจะเริ่มจากช็อกโกแลตอัลมอนด์ครัวซองนะคะ เพราะว่าหมิวเป็นคนเลือกอันนี้ มาดู crispiness ของเขา นี่ เชื่อว่าอร่อย หวาน
อันนี้คือ beef bulgogi ได้ทำมาเป็นครัวซองนะครับ มีความพิเศษ เราไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้อร่อย นุ่มนุ่ม ผ่านผ่าน
ขอดูไส้ข้างในหน่อยค่ะ ว้าว ใครเป็น beef lover นี่น่าจะชอบเนาะ
นึกถึง นึกถึงพายพายหมู ประมาณนั้น และอันนี้นะคะเป็นมัทฉะ Crescent croissant ออกมาเป็นรูป
อืม
ยิ้ม
เหมือนเหมือนพระจันทร์มากกว่าไหม
ใช่ก็ Crescent croissant ไงเขามีรูยัดไส้ตรงนี้
เหมือนพระจันทร์ อืม
ก็คงทำเสร็จแล้ว แล้วก็มายัดไส้ทีหลัง
ค่ะแน่นอนนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเพื่อนบ้านของตัวนี้เองนะคะ อันที่อยู่ข้างในรอเอาไปขายอยู่นะคะ
มาดูนะครับ
โอเคลองดูว่าเป็นยังไง ว้าว
ว้าวไส้เยอะ
ชอบที่แบบมันมีความแบบ
เหนียว
เอ เอส เอ็ม อาร์ ได้เลยนะ ว้าว
อ๋อ มีลมด้วยนะ มีลมออกมา เฉียวมา มีลมเย็นออกมา
โอ้ น่าจะเป็นแบบความ fresh ของครีมมัน
อ่ะ
น่ากินมาก มันก็คือแบบพองๆนิดนึงเนาะ
อืมอร่อยอร่อย นมมัทฉะมีความเย็นเหมือนเป็นครีมอะครีมนม
ลองชิมดูว่าอร่อยอืม
ครีมนม
นี่อร่อยอะเพราะว่ามันจะมีความแบบเย็นๆของมันข้างในเป็นลมคือจริงๆแล้วเหมือนเขาทำข้างนอกให้มันเป็นแบบกลวงๆเนาะจะได้ใส่ไส้ได้เยอะๆอันนี้ผ่านอันนี้อร่อย เป็นไม่เคยเห็นอะไม่ค่อยเห็นคนทำแบบนี้ส่วนใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นแบบ
ร้านหนึ่งที่พี่อยากไปมีที่เป็นร้านแรกที่ทำอย่างนี้ที่เมลเบิร์นอยู่แบบแถวริงวูดไกลๆเลย แต่พอไปปุ๊บขายหมดเรายังไม่เคยลองลองครั้งแรกเหมือนกัน
อยากลองชิมตรงนี้น่าจะอร่อย อืมก็คือ ขอบๆก็จะไม่มีไส้เขาจะใส่ไส้ตรงกลาง ว่าแต่อร่อยขนาดเนี้ยเท่าไหร่พี่
ตัวบูโกกิซึ่งเป็นแบบ savory นะฮะจะราคาประมาณที่อยู่ที่สิบเหรียญแล้วส่วนครัวซองที่เป็นแบบของหวานก็จะประมาณเก้าเหรียญเก้าเหรียญห้าสิบ
เก้าเหรียญเก้าเหรียญห้าสิบ
ต่างกันประมาณเหรียญหนึ่ง
ถือเป็นราคาที่ ก็ปกติในเมืองนะเพราะว่าอันนี้วันนี้เป็นวัน
ใช่ราคาครัวซองในเมืองประมาณนี้
วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ด้วย
โอ้จริงด้วยปกติร้านอื่นบางร้านวันอาทิตย์เขาชาร์จเพิ่ม
มีมีเขาเรียกว่า weekend service นะคะ ก็จะชาร์จแบบอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็น public holiday เขาจะคิดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ของราคาสินค้าอาหารเครื่องดื่มที่เรา ที่เราซื้อเนาะ ถ้าใครสนใจอยากมาชิมนะคะ ก็มาได้นะคะ ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะ ก็ลองมาชิมกันดูค่ะ